สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ ทุกท่านที่ยังอยู่กับรายการสนุกอังกฤษกับครูเควินและครูเอมม่านะคะ ครูเอมม่ากลับมาแล้วค่ะ
และครูเควินครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ อี พี ที่ สี่ ของเรานะครับ หลังจาก อี พี ที่ สาม ที่เราได้เติมสีสันให้กับโลกของลูกน้อย ด้วยคำศัพท์สีต่างๆ กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกทักษะสำคัญอีกอย่างนั่นก็คือ การนับครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับตัวเลข ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ลูกๆ จะได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนับของเล่น นับนิ้วมือ หรือบอกจำนวนสิ่งของรอบตัวค่ะ
การเรียนรู้ตัวเลขไม่ได้เป็นแค่การจำคำศัพท์นะครับ คุณพ่อคุณแม่ แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ในอนาคต พัฒนาการรับรู้ปริมาณ และการจัดหมวดหมู่สิ่งของด้วยครับ ที่สำคัญคือลูกๆจะสนุกกับการนับไปพร้อมกับการทำกิจกรรมต่างๆ แน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
เอาละค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ เรามาเริ่มต้นด้วยตัวเลข หนึ่งถึงห้า กันก่อนนะคะ
คำแรกคือ one ครับ แปลว่า หนึ่ง ออกเสียง one สั้นๆ ชัดๆ ครับ one และอีกครั้งครับ one
ต่อด้วย two ค่ะ แปลว่า สอง ออกเสียง two ลากเสียง u ยาวนิดนึงนะคะ two และอีกครั้งค่ะ two
ถัดมาคือ three ครับ แปลว่า สาม คำนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมีเสียง th ที่ต้องเอาปลายลิ้นแตะฟันหน้าเบาๆ แล้วพ่นลมออกมาเหมือนเสียง th ไม่ใช่ทอหรือตอนะครับ three ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ three และอีกครั้งครับ three
ต่อไปคือ four ค่ะ แปลว่า สี่ ออกเสียง four และมีเสียงรอเบาๆ ท้ายคำนะคะ four และอีกครั้งค่ะ four
และสุดท้ายสำหรับชุดแรกคือ five ครับ แปลว่า ห้า ออกเสียง five และมีเสียง f เบาๆ ท้ายคำนะครับ five และอีกครั้งครับ five
เยี่ยมมากค่ะคุณพ่อคุณแม่ ทีนี้เรามาทบทวนตัวเลข หนึ่งถึงห้า พร้อมกันอีกครั้งนะคะ one two three four five ค่ะ
เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ เรามาต่อกันที่ตัวเลขหกถึงสิบ นะครับ
เริ่มต้นด้วย six ค่ะ แปลว่า หก ออกเสียง six และมีเสียงซอเบาๆ ท้ายคำนะคะ six และอีกครั้งค่ะ six
ต่อด้วย seven ครับ แปลว่า เจ็ด ออกเสียง seven เน้นพยางค์แรกนะครับ Seven และอีกครั้งครับ seven
ถัดมาคือ eight ค่ะ แปลว่า แปด ออกเสียง eight เสียงสั้นๆ มีเสียงทอเบาๆ ท้ายคำนะคะ eight และอีกครั้งค่ะ eight
ต่อไปคือ nine ครับ แปลว่า เก้า ออกเสียง nine และลากเสียง I ยาวนิดนึงนะครับ nine และอีกครั้งครับ nine
และสุดท้ายสำหรับตัวเลขพื้นฐานคือ ten ค่ะ แปลว่า สิบ ออกเสียง ten สั้นๆ ชัดๆ นะคะ ten และอีกครั้งค่ะ ten
คุณพ่อคุณแม่ครับ การสอนตัวเลขเหล่านี้ให้ลูกเล็ก ๆ มีประสิทธิภาพมากเมื่อใช้ควบคู่กับการนับของจริง และการชี้ประกอบครับ ไม่ว่าจะเป็นการนับนิ้วมือ นิ้วเท้า นับของเล่น หรือนับขั้นบันได การเชื่อมโยงคำศัพท์ตัวเลขเข้ากับจำนวนจริง จะช่วยให้ลูกเข้าใจความหมายได้เร็วขึ้นมากครับ
และสิ่งที่จะช่วยให้การเรียนรู้ตัวเลขสนุกและจดจำได้ดียิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือเพลงค่ะ เพลงเป็นเครื่องมือวิเศษที่ช่วยให้เด็กๆ ซึมซับภาษา และจดจำคำศัพท์ได้โดยธรรมชาติ โดยเฉพาะเพลงนับเลขที่สนุกสนานค่ะ จังหวะและทำนองจะช่วยให้คำศัพท์ฝังแน่นในความทรงจำของเด็กๆ ค่ะ
เพลงที่เราจะแนะนำในวันนี้เป็นเพลงง่ายๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถร้องเองได้ หรือจะหาเวอร์ชั่นสำหรับเด็กๆใน YouTube มาเปิดให้ลูกฟังควบคู่กันไปได้นะครับ เนื้อเพลงจะวนซ้ำและเน้นคำศัพท์ตัวเลขต่างๆ ครับ
ครูเอมม่าและครูเควินจะร้องเพลงนี้ให้ฟังช้าๆก่อนนะคะ เพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ทำความเข้าใจเนื้อเพลงและท่าทางง่ายๆ ไปพร้อมกันค่ะ ลองฟังนะคะ One two three four five Once I caught a fish alive. Six seven eight nine ten. Then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on my right.
เป็นเพลงที่น่ารักและช่วยให้ลูกจดจำตัวเลขได้ดีมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถปรับความเร็วในการร้องเพลงตามวัยของลูกได้นะครับ หากลูกยังเล็กก็อาจจะร้องช้าๆ หากลูกโตขึ้นแล้วก็สามารถร้องเร็วขึ้นเพื่อเพิ่มความสนุกได้ครับ การทำท่าประกอบการนับนิ้วตามเพลง จะยิ่งช่วยให้ลูกเข้าใจและสนุกกับการเรียนรู้ครับ
นอกจากเพลงแล้ว คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถนำคำศัพท์เหล่านี้ ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันง่าย ๆ ได้ด้วยนะคะ เช่น เมื่อจัดโต๊ะอาหาร Let's count the plates. One two three plates. หรือเมื่อหยิบของเล่น Give me two cars, please. How many blocks do you have? Let's count. One two three. การพูดซ้ำๆในสถานการณ์จริง จะช่วยให้ลูกเข้าใจและจดจำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
หรือจะเป็นเกมนับของ counting game ก็สนุกและง่ายครับ คุณพ่อคุณแม่พูดตัวเลข เช่น Can you find three teddy bears? หรือ Let's count your toes. One two three. แล้วให้ลูกนับหรือชี้จำนวนสิ่งของตามที่บอกครับ เกมนี้ช่วยทบทวนคำศัพท์ตัวเลขและฝึกการนับของลูกได้ดีเยี่ยมเลยครับ
และเรายังสามารถเพิ่มความท้าทายด้วยเกมที่ชื่อว่า How many ได้ด้วยนะคะ วิธีการเล่นก็คือ คุณพ่อคุณแม่ชูสิ่งของขึ้นมาจำนวนหนึ่ง เช่น ดินสอสามแท่ง แล้วถามลูกว่า How many pencils? แล้วให้ลูกพยายามบอกจำนวนเป็นภาษาอังกฤษ หรืออาจจะใช้บัตรภาพตัวเลข แล้วให้ลูกหยิบสิ่งของตามจำนวนที่ปรากฏบนบัตรก็ได้ค่ะ เกมนี้จะช่วยฝึกทักษะการฟัง การนับ และการเชื่อมโยงตัวเลขกับปริมาณได้อย่างสนุกสนานค่ะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างในการสอนตัวเลข คือการสอนแนวคิดเรื่องจำนวนควบคู่ไปกับการจำคำศัพท์ครับ คือไม่ได้แค่ให้ลูกท่อง หนึ่ง สอง สาม แต่ให้ลูกเข้าใจว่า สาม คือของ สาม ชิ้นจริง ๆ โดยการจับ สัมผัส และนับไปพร้อมกันครับ
คุณพ่อคุณแม่คะ การเรียนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กเล็ก เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความรัก ความเข้าใจและความอดทนค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะพูดได้เร็วแค่ไหน หรือออกเสียงถูกต้องทุกคำในทันที
ใช่ครับ การเป้าหมายหลักคือการสร้างความคุ้นเคยและทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ การที่ลูกได้ยินบ่อยๆ การได้เล่นสนุกๆ และการเห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุขกับการสอน จะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีที่สุดสำหรับลูกครับ หากลูกยังไม่ออกเสียงตาม ไม่ต้องบังคับนะครับ แค่พูดซ้ำๆให้เป็นตัวอย่างก็พอแล้ว การเรียนรู้ภาษาของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
หากลูกพูดผิดหรือสลับภาษา ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่จำเป็นต้องแก้ไขทันที หรือบอกว่า ผิด ให้คุณพ่อคุณแม่พูดประโยคหรือคำที่ถูกต้องซ้ำๆไปช้าๆ เป็นการให้ตัวอย่างที่ถูกต้องแทนการตำหนิค่ะ และการที่ลูกใช้ทั้งสองภาษาในประโยคเดียวกัน เป็นเรื่องปกติของการเรียนรู้สองภาษา และจะค่อยๆ แยกแยะได้เองเมื่อได้รับข้อมูลที่เพียงพอค่ะ
เราสามารถสร้างบรรยากาศภาษาอังกฤษที่บ้านได้ง่าย ๆ ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลานะครับ แค่วันละ ห้าถึงสิบ นาทีอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้คำศัพท์ที่เราเรียนไปวันนี้ หรือจะเปิดเพลงภาษาอังกฤษสำหรับเด็กๆ ง่ายๆ เช่น ช่อง YouTube อย่าง Super Simple Songs Little Baby Bum หรือ Cocomelon ที่มีเพลงนับเลข หรืออ่านนิทานภาพภาษาอังกฤษสั้นๆ เกี่ยวกับตัวเลข เช่น หนังสือ ten Black Dots by Donald Cruz ก็เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการเพิ่มการสัมผัสภาษาให้กับลูกครับ
หากคุณพ่อคุณแม่มีคำถามเพิ่มเติม หรือประสบปัญหาในการนำไปใช้ ไม่แน่ใจว่าลูกควรจะพูดได้เมื่อไหร่ หรือควรจะสอนอย่างไรดี สามารถปรึกษาครูเอมม่าและครูเควินได้เสมอค่ะ เราจะอยู่เคียงข้างคุณในทุกย่างก้าวค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อคุณแม่สำหรับ อี พี ที่ สี่ ของเราในวันนี้ หวังว่าเทคนิคและเพลงสนุกๆ จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ลูกๆ สนุกกับการนับเลขนะครับ
วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ที่ใช้บ่อย ทั้ง one two three four five six seven eight nine และ ten รวมทั้งเพลงนับเลขที่จะช่วยให้ลูกจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
อย่าลืมนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกฝน และสร้างกิจกรรมสนุกๆกับลูกๆ อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการเรียนรู้ด้วยความสุขและไม่ถูกกดดันครับ
สำหรับตอนหน้า ครูเอมม่าและครูเควิน จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปรู้จักกับรูปทรงพื้นฐานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ รับรองว่ามีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ ครูเควินและครูเอมม่าต้องขอลาไปก่อนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ Goodbye everyone.
See you next time.